ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวิธีพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นใน แปด สัปดาห์ ทั้ง สิบสี่ วิธีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ คนเราต้องไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในเส้นทางการเติบโต ทั้งการทำงานและชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนค่ะ หนึ่ง ตื่นให้เช้าขึ้น การตื่นเช้าไม่เพียงแต่ช่วยให้มีเวลามากขึ้น แต่ยังช่วยเรื่องสุขภาพและประสิทธิภาพในการทำงานด้วย เพราะเราจะได้รับความเงียบสงบในตอนเช้า พร้อมกับซึมซับแสงแดดยามเช้า เพื่อเพิ่มพลังให้กับพัฒนาตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นวัน สอง ทำลิสต์สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน เมื่อวางแผนและตั้งเป้าหมายแล้ว การลิสต์สิ่งที่ต้องทำจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองอย่างเป็นระบบ สาม พัฒนาทักษะที่ถนัดให้ดีขึ้น หลายคนมักกังวลและโฟกัสกับการพัฒนาจุดอ่อนเท่านั้น แต่บางทีการพัฒนาทักษะที่เราถนัดและทำได้ดีแล้ว ให้ดีมากกว่าเดิม จะช่วยให้เรามีจุดแข็งทางความสามารถ จนยากที่คนอื่นจะออกเลียนแบบได้ ก็ส่งผลดีต่อการทำงานและอาชีพอีกด้วย สี่ ลองสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ หากอยากพัฒนาตัวเอง ก็จงอย่ากลัวที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน และลองทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ อาจจะเป็นทักษะใหม่ๆ หรือหาความรู้ใหม่ๆก็ได้ ห้า อ่านหนังสือให้มากขึ้น การอ่านเป็นการเพิ่มพูนความรู้ และยังช่วยฝึกสมาธิ ลองหาหนังสือดีๆ ไว้ใกล้ตัวสักเล่มสิ หก เรียนรู้ภาษาใหม่ การเปิดรับภาษาและวัฒนธรรมใหม่ เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาตนเอง อาจจะเริ่มต้นจากการเก็บคำศัพท์และประโยคเด็ดๆจากหนังสือซีรีส์ที่ชอบก็ได้ เจ็ด ฝึกพูดในที่สาธารณะ ในยุคนี้ความกล้าแสดงออกมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้เติบโตในอาชีพ และหน้าที่การงาน และการพูดในที่สาธารณะ ยังช่วยให้เราเรียนรู้วิธีสื่อสารได้ดีขึ้น ประชุมงาน ขายของ หรือสัมภาษณ์งานด้วย แปด หาแรงบันดาลใจใหม่ๆ สิ่งที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง คือการตื่นขึ้นมาด้วยแรงบันดาลใจ และพลังเพื่อพาตัวเองไปถึงเป้าหมาย เก้า ฝึกการจดบันทึก การจดบันทึกช่วยให้เราพัฒนาความจำได้ดีขึ้น และยังช่วยตกตะกอนความคิด และสิ่งที่พบเจอในแต่ละวันด้วย สิบ เริ่มต้นออกกำลังกาย สิ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนาตัวเอง คือเรื่องของสุขภาพ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และกินอาหารที่มีประโยชน์ รวมถึงการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และผ่อนคลายความเครียดอีกด้วย สิบเอ็ด เลิกนิสัยไม่ดี และปลูกฝังนิสัยใหม่ แน่นอนว่าทุกคนมีทั้งข้อเสียหรือนิสัยไม่ดี และเราก็ต้องยอมรับข้อบกพร่องต่างๆให้ได้ แต่เมื่อเราตั้งเป้าที่จะพัฒนาตัวเองแล้ว สิ่งสำคัญคือการกำจัดนิสัยไม่ดีเหล่านั้นออกไป และเริ่มต้นการทำสิ่งดีๆ จนกลายเป็นนิสัย สิบสอง เรียนรู้จากคนที่สร้างแรงบันดาลใจ หาบุคคลที่เก่ง หรือเราชื่นชมในความสามารถ มีทัศนคติที่ดี หรือประสบความสำเร็จในอาชีพ จะช่วยให้เรานำมาเป็นบทเรียน และเรียนรู้จากพวกเขาได้ สิบสาม หาที่เพื่อน หรือที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ การมีเพื่อนที่ไว้ใจได้ จะช่วยให้คำแนะนำ หรือปรึกษาในเรื่องต่างๆ และฟีดแบ็กที่ดี รวมถึงคอยสนับสนุนให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น สิบสี่ หลีกเลี่ยงคนคิดลบ ถ้าตัวเราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด คงไม่มีใครอยากเป็นคนคิดลบ หรือได้รับพลังลบเข้ามา ดังนั้นควรพาตัวเองไปรายล้อมด้วยคนมีทัศนคติเชิงบวกดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม สิบสี่ วิธี พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นใน แปด สัปดาห์ หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข และเพลิดเพลินไปกับการฟัง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ และพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ